สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านมาดูงาน พี เอ็ม นะครับ ตอนนี้ก็เป็นงาน พี เอ็ม เกี่ยวกับรถเทรลเลอร์นะครับ รถเทรลเลอร์ ผมจะอธิบายงาน พี เอ็ม คร่าวๆนะครับ งาน พี เอ็ม ก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนกรองตาม ระยะ นะครับ ตามรอบที่กำหนดนะครับ ก็จะมีรอบ สองหมื่น นะครับ เป็นขั้นต่ำนะครับ ตอนงาน พี เอ็ม เราก็จะมีอัดจระบีนะครับ อัดจระบีก้ามเบรกนะครับ ก้ามเบรกนะครับ เพื่อไม่ให้เบรกมันติดนะครับ อัดจระบีเข้าก้ามเบรกนะครับ ทั้งตัวตัวลูกนะครับ แล้วก็ตัวแม่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังอัดจระบี ตัวลูกอยู่นะครับ นี่ก็กำลังอัดอยู่นะครับ แล้วก็ดูกระมังเบรกนะครับ กับกระมังเบรกนะครับ <coughs> หรือว่า ถังลมเบรกนั่นแหละครับ ตัวเดียวกันเรียกตัวเดียวกันนะครับ แต่ผมเรียกกระมังเบรกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอัดจระบีอยู่นะครับ อัดจระบี ก้ามเบรกนะครับ เพื่อไม่ให้ก้ามเบรกมันติดนะครับ อัดจระบีก้ามเบรกแล้วก็ตั้งเบรกนะครับ ตั้งเบรกตัวลูกนะครับ ตั้งเบรกตัวลูก ทั้งสามเพลานะครับ ตัวนี้เป็นหางสามเพลานะครับ หางเทรลเลอร์สามเพลา ผมก็ทำการ อัดนะครับ ก็จะมีรถวิ่งผ่านแล้วก็รถจอดเยอะแยะไปหมดเลยเต็มเต็มเลยนะครับ รถเยอะนะครับ ตอนนี้เป็นรถเยอะมากนะครับ วันนี้แออัดนะครับ รถเยอะ ตัวนี้เป็นหางสามเพลานะครับ สามเพลา หางสามเพลาครับ ผมก็กำลังทำการ พี เอ็ม นะครับ เป็นงาน พี เอ็ม นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็จะมีรูอัดจระบีที่ ขาตั้งนะครับ ขาตั้งคู่นะครับ ขาตั้งคู่ในการถอดหางก็ต้องหมุนตัวนี้นะครับ แล้วก็ต้องอัดจระบี ก็ข้างหน้าก็จะเป็นที่ต่อสายนะครับ นี่จะเป็นที่ต่อสายตัวแม่มาหาลูกนะครับ ต่อสายลมสองฝั่งแล้วก็สายไฟนะครับ ตัวนี้ข้างหน้าล่างก็จะเป็นเดือยนะครับ เดือยก่อกับ หน้าแป้นที่ตัวแม่นะครับ ล็อกกับตัวแม่เป็นเดือยตัวลูกเพื่อจะไปล็อกกับตัวแม่ นะครับ ตัวนี้หางก็จะมีกองนะครับ ตรงนี้กองเราก็จะเปลี่ยนกองกองดักน้ำนะครับกองน้ำของตัวลูกมีกองนะครับ ไว้ดักเศษ นะครับ ไว้ดักเศษแล้วก็ดักน้ำนะครับ ตัวนี้ เราก็ต้องเปลี่ยน ถ้าเป็นงาน พี เอ็ม ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนตามรอบนะครับ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนตามรอบนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนจะมีผลเสียคือทำให้ น้ำเข้าถังนะครับ น้ำเข้าถังเศษไปติดนะครับ ตัวนี้เป็นงาน พี เอ็ม ตัวลูกก่อนนะครับ ข้างล่างจอดไว้ข้างล่างเป็นงาน พี เอ็ม ตัวลูก ตัวแม่จอดอยู่ข้างบน ตัวแม่จอดอยู่ข้างบนนะครับ เราก็จะมา พี เอ็ม ตัวแม่นะครับ ตัวแม่ก็ทำเหมือนกันครับ อัดจระบีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนกรองโซล่านะครับ บนล่างนะครับ เปลี่ยนกรอง ดีเซลนะครับ บนล่างแล้วก็ไล่ระบบน้ำมันนะครับ ก็เช็คระบบไฟนะครับ เช็คระบบไฟก็จะอัดตัว ก้าม ก้ามปูนะครับ ก้ามเบรกเหมือนกันนี่แหละครับ ก้ามเบรกตัวลูกแล้วก็ก็จะมาเช็คน้ำกันนะครับ เช็คน้ำกันทุกช่องนะครับ ต้องเช็คทุกช่องนะครับว่าขาดไหมนะครับ ขาดเราก็ต้องเติมนะครับ เติมทุกช่อง ตัวนี้ผมแค่ เปิดให้ดูนะครับ ช่องเดียว แต่ถ้าเช็คก็ต้อง เช็คทุกช่องนะครับถ้าต่ำก็ต้องเติมนะครับ เติมลงไป ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ยกหัว แล้วก็ลงหัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกอง มัน power นะครับ หม้อน้ำแล้วก็เครื่อง แล้วก็เช็คสายพานนะครับ เช็คสายพานเสร็จก็จะเช็คยางนะครับ เช็คยางว่ายาง เหลือขนาดกี่มิลนะครับ ตอนนี้ให้ดูสายพานนะครับ ให้ดูสายพาน ตัวนี้เป็นสายพาน timing นะครับ สายพาน timing เส้นเดียวนะครับ ดึง รอบทั้งเครื่องแล้วก็แอร์แล้วก็ หม้อน้ำนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นวิกเตอร์นะครับ ห้าร้อยซีรีส์ห้าร้อย นะครับ เป็นฮีโน่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง นะครับ เป็น เอ โอ อ่า แล้วก็ถ้าถึงรอบเราก็จะเปลี่ยนสายพานด้วยนะครับ เช็คระบบไฟหน้าหลังนะครับ เช็คเบรกนะครับ ตั้งเบรกตั้งตัวแม่แล้วก็ตัวลูก แล้วก็เป่ากองนะครับ เป่ากองตรงนี้ ถอดกองไปเป่านะครับ เป่ากอง อ่า เป่ากองเสร็จเราก็จะ เช็คพวกระบบการทำงานของลมนะครับ เช็คการทำงานของลมเสร็จเราก็ ไป ปาดจระบีที่หน้าแปลนนะครับ ไปที่ปาดจระบีที่หน้าแปลน หน้าแปลนของไอ้ ตัวแม่นี่ครับ หน้าแปลนที่จะไปต่อกับลูกนะครับ
ยังบ่ทันได้ขึ้น
งาน พี เอ็ม ก็มีประมาณนี้นะครับคร่าวๆ
เออสักครู่
นี่เดี๋ยวผมถ่ายใต้ท้องให้ดูนะครับ ใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องของรถเทรลเลอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นสองเพลานะครับ สองเพลา มีเพลาต่อนะครับ สองเพลา หน้าและก็หลังนะครับ
บ่ได้วะ
เป็น สองเพลา ทีนี้เราก็เอาจระบีเก่าออกนะครับ ถ้าตรงไหนที่มันแข็งก็เอาเหล็กแคะแคะออกนะครับ แคะออกให้มันหมดนะครับ ไม่ให้มันเหลือนะครับ แคะไปเรื่อยๆนะครับผม แคะไปจนกว่า ร่องมันจะออกนะครับร่องที่มันแข็งนะครับเพราะว่าเราจะได้อัดจระบีใหม่เข้าไปนะครับ ใส่จระบีใหม่เข้าไปปาดเข้าไปนะครับให้มันเต็มร่องเหมือนเดิม ถ้าไม่เอาออกไม่แทะนะครับมันจะทำให้หน้าแปลนนี้สึกนะครับหน้าแปลนนี้สึกแกน ตัวแกนตัวลูกก็จะหลวมนะครับ ต้องต้องแทะออกให้มันหมดนะครับแล้วก็เอาจระบีใหม่เข้าไปนะครับ เพื่อจะไม่ให้การสึกหรอ มันมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องแล้วก็ ยกให้ดูนะครับ นี่ก็ให้น้องกำลังแทะอยู่นะครับแทะออกอยู่ นะครับกำลังแทะออกอยู่ แทะเสร็จก็ใส่จระบีใหม่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปให้มันเต็มเต็มช่องนะครับเต็ม เต็มจานนะครับเต็มหน้าหน้าหน้าจานหน้าแปลนนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เสียงผมอาจจะ ฟังไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า ทำงานแล้วเสียงมันไม่ค่อยจะ ได้ยินนะครับเสียงจะดังนะครับ แล้วก็จะมาเช็คยางนะครับเช็คยาง เช็คยาง สภาพยางนะครับ ตัวเลขของยางก็จะมีนะครับเป็น อาร์ สิบเอ็ด นะครับขีด สองสองจุดห้า นะครับ อาร์ สิบเอ็ด ขีด สองสองจุดห้า ยางมาตรฐานนะครับจะเติมลมได้อยู่ที่ประมาณถ้าเป็นมาตรฐานฐานของโรงงานนะครับจะเติมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม พี เอช ไอ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม พี เอช ไอ ก็จะเติมอยู่ประมาณนี้ครับ standard แต่ส่วนมากจะเติมแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมผมจะเช็คแค่หนึ่งร้อยยี่สิบตอนนี้ก็เป็นวันเดือนปีที่ผลิตยางนะครับ ถ้าใครดูดูเป็นก็จะดูดูได้นะครับ สัปดาห์แล้วก็ ปีที่ผลิตยางนะครับ ว่าผลิตปีเท่าไหร่สัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อยาง แล้วก็ขนาดของหน้ายางความกว้างความหนานะครับ แต่ผมจะไม่ได้อธิบายนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมทำคลิปอธิบายอีกคลิปหนึ่งนะครับวิธีการดูยางรถนะครับว่าเลขแต่ละเลขนะครับดูยังไงนะครับเป็น บอกอะไรนะครับเลข ค่านี้บอกอะไรนะครับเดี๋ยวผมอธิบายในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ผมจะไม่ได้อธิบายนะครับทีนี้ผมอธิบายเฉพาะเป็นงาน พี เอ็ม นะครับ ตรวจเช็คช่วงล่าง นะครับตรวจเช็คช่วงล่างตรวจเช็คระบบเบรกระบบน้ำมันนะครับว่ารั่วไหมครับซึมไหม ก็เช็คเบรกรั่วซึมหรือไม่นะครับแล้วก็ตั้งใหม่นะครับ ตั้งเบรกให้ได้ระยะนะครับแล้วก็ เพื่อจะได้ในการขับขี่ที่ปลอดภัยนะครับ ปรับตั้งเบรกนะครับ เป็นงาน พี เอ็ม ผมได้อธิบายงาน พี เอ็ม คร่าวๆไปแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนกรอง ดีเซล กรองเครื่อง กรองโซล่า กรองโซล่านะครับ กรองดีเซลบนล่างนะครับ แล้วก็กรอง อ่า น้ำมัน power แล้วก็เป่ากรองนะครับ อัดจระบีนะครับ เช็คสายพาน timing นะครับ หน้าเครื่องนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีการสึกหรอที่สายพานแตกนะครับ เราก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสายพานนะครับ เป็นสายพาน timing นะครับ สายพาน เส้นเดียวนะครับ ยาวครับ รอบเครื่องนะครับ เป็นสายพาน timing เส้นเดียวนะครับ รุ่นรถเป็นรุ่นฮีโน่นะครับ วิกเตอร์ห้าร้อยนะครับ ตัวใหม่นะครับ วิกเตอร์ห้าร้อย ตัวนี้เป็นสายพาน timing นะครับ เช็คน้ำ แล้วก็จะเปลี่ยนสายพาน timing นะครับ เป็นสายพานเบอร์ตามคลิปนะครับ เบอร์นี้นะครับ แกะออกก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ ตามคลิป เมื่อเช็คเสร็จแล้วก็ทำการถอยรถลงนะครับ เพื่อไปต่อกับตัวลูกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังให้น้องถอยลงนะครับ เพื่อจะไปต่อกับตัวลูกอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะเช็คระบบเบรก นะครับ เช็คระบบเบรก ตัวแม่ตัวลูกนะครับ ของผมก็มีการสอนเกี่ยวกับการขับรถเทรลเลอร์ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับ วิธีการ ต่อนะครับ การขับ การเลี้ยว การถอยนะครับ ผมขับ ผมสามารถให้คำปรึกษาได้นะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ สอบใบขับขี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม หลักการนะครับ ในการต่อการถอยหรือว่า ในการขับนะครับ เทคนิคการถอยต้องทำยังไงนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ สอบถามได้นะครับ ให้คำปรึกษาทุก คำตอบนะครับ ถ้าทุกคำตอบที่ผมสามารถตอบได้นะครับ
ครับเตือน มันตรงอยู่ปะ
บ่
ฮะ
บ่
มันโยกยากเลย
เด็กแป๊บนึง ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ เบิ่งปากเนี่ย เออปากเสร็จเอาต่อครับ
หลายแถวหมดเลย